เจซซี่ โรดริเกวซอยากชกกับพี่ชาย แชมป์โลกรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของ ดับเบิลยู บี ซี ในวัย ยี่สิบสอง ปี ตั้งใจจะลดลงไปชกในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทตามที่เขาตั้งเป้าเอาไว้แต่แรก แต่เขาดันมาคว้าแชมป์โลกในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ที่เอาชนะคาร์ลอส เควลาสได้ครองแชมป์โลก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ความคิดเขาก็ได้เปลี่ยนไป โดยทางโรดริเกวซบอกว่าอยากจะจัดการตัวท็อปทุกคนในรุ่นนี้ แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นโจชัว ฟรังโก แชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทที่เป็นพี่ชายของเขาก็ตาม โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่า เราทั้งคู่ต่างก็เป็นแชมเปี้ยนในรุ่นเดียวกัน มาตอนนี้ผมและพี่ชายสามารถล้มแชมป์กันได้ มันเป็นความรู้สึกที่วิเศษมากที่ผมและพี่ชายเป็นแชมเปี้ยนรุ่นเดียวกันในเวลาเดียวกัน เจซซี่ โรดริเกวซกล่าวนั่นเอง ถึงแม้ว่าในความเป็นจริงจะไม่มีการชกกันระหว่างพี่กับน้อง แต่ในรุ่นนี้โรดริเกวซก็มีคู่ชกชั้นแนวหน้าให้เลือกหลายคน ทั้งฮวนฟรานซิสโกเอสตาดาแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ ซูเปอร์เวิลด์ คาซึโตะอิโอกะ แชมป์ของ ดับเบิลยู บี โอ เจอวินอันคาฮาร์แชมป์ของ ไอ บี เอฟ และอีกสองคนแม้เขาจะไม่มีเข็มขัดคาดเอว แต่ก็ยังเป็นยอดฝีมือในรุ่นนี้ก็คือโรมันกอนซาเลสและเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น ซึ่งล่าสุดยังถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่สูงสุดของสภามวยโลก ทั้งรุ่งวิสัยและผู้ชนะระหว่างโรมันกอนซาเลสและมาร์ติเนส ผมไม่เกี่ยงว่าจะชกกับใคร ผมพร้อมชกทุกคน ผมจะปรึกษาทีมงานว่าจะตัดสินใจชกกับใครในไฟต์ต่อไป เจซซี่ โรดริเกวซกล่าวปิดท้ายนั่นเอง